สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมาตรวจดวงในช่วงดาวเสาร์ย้ายราศี ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ โดยดาวเสาร์จะโคจรจากภพการเงินเข้าสู่ภพสหัชชะค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง เป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงจร แต่ว่า อี พี หนึ่ง เนี่ยจะเป็นการทำนายดาวเสาร์บวกดวงเดิม ใครสนใจนะคะ แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากภพการเงินนะคะ โดยก่อนที่ท่านจะย้ายอะค่ะ ท่านก็จะต้องให้โทษหรือให้คุณในภพเดิมก่อน แล้วค่อยไปสู่ภพใหม่นะคะ อิทธิพลของดาวค่ะ เวลาย้ายเข้าย้ายออกเนี่ยจะส่งอิทธิพลแรง ทีเนี้ยมองว่าก่อนที่จะย้ายไปที่ภพสหัชชะนะคะ ก็คือภพของสังคมเนี่ยนะคะ เหมือนท่านจะให้คุณคุณก่อนนะ เพราะว่ามันมีคู่ดาวอะที่เอื้อกับดาวเสาร์มาลอยแบบรวมตัวกันน่ะนะคะเจ็ดเจอแปด เจ็ดเจอหนึ่ง เจ็ดเจอสี่ เจ็ดเจอเก้า ล้วนแต่เป็นดาวที่ส่งให้ดาวเสาร์เนี่ยมีความเข้มข้น เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วมาอยู่ในภพการเงินเนี่ย แล้วดาวเสาร์ก็เป็นตัวคุณด้วยนะคะ เลยมองว่าคนมังกรน่ะกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่แน่ๆเลยนะคะ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็อาจจะเป็นเงินที่คุณเฝ้ารอมานานก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์อะรออยู่ในภพการเงินตั้งนานแล้วไง แล้วพอลอยมานานใช่ไหมคะ อิทธิพลท่านก็ต้องส่งทิ้งทวนนะคะ คุณได้รอสิ่งนี้มานานหรือเปล่านะคะ เช่นมันอาจจะเป็นเงินมรดกไหม เงินจากการขายที่ดินนะคะ เงินจากเกษตรกรรมอสังหาริมทรัพย์นะคะ เงินอะไรก็ตามนะที่รอคอยมาหรือเฝ้าทำมา แล้วหวังว่าจะได้แบบก้อนใหญ่นะ เจ็ดกับแปดนะคะ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่มาสวนกันอยู่ สิบสี่ วันนะคะ มีเกณฑ์ได้แน่นอน แล้วดาวเสาร์เนี่ยก็เล็งไปเจอดาวเกตด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยทำงานหรือทำเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ เรื่องของต่างประเทศ ช่วงนี้ก็เด่นมากๆเลยนะคะ ดาวเสาร์ส่งอิทธิพลถึงดาวเกตปั้งนะคะ ให้ได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีก็ต้องรีบคุยรีบทำนะคะ หรือมรณะก็อาจจะเป็นเรื่องของเงินประกัน เงินมรดก เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องค่ารักษาพยาบาล ดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ดาวพุธก็ส่งเกณฑ์โคจรโยกกันด้วยนะคะ มาจากภพพันธุนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่นะคะ อาจจะเป็นการกู้ได้ก็ได้นะคะ เพราะดาวพุธมาจากภพอรินะคะ คือมันต้องมีปัญหาอะไรก่อนเนี่ยภายในทรัพย์สินของเรา แล้วเราก็จะสามารถต่อยอดนะคะ เช่นบางทีรถเสียนะคะ แล้วพ่อก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร เออ เดี๋ยว จ่ายให้นะคะ ไปเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ไปแบบซื้ออันที่มันดีกว่านี้เลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เลยเหมือนว่าการเงินเนี่ยเรามีโอกาสมาจากสิ่งที่มันจะต้องเสียก่อน เรื่องของบ้าน รถ ที่ดินนะคะ แล้วจึงจะให้คุณเกิดขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นหนี้ก็ได้นะคะ ที่เรา อ่า ขอยืม อ่า แบงค์นะคะ ขอยืมผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือพอมันเสียแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยช่วยสนับสนุนหรือให้เราเนี่ยไปต่อยอดได้ ซึ่งมาจากภพทรัพย์สิน หรือคนในครอบครัวบางทีคุยช่วงเนี้ยนะคะ อยากได้ตังค์อ่ะ ขอยืมหน่อย ขอหน่อย ขอกู้หน่อยนะคะ มีโอกาสนะในเรื่องของการพูดกับคนในครอบครัวเนี่ยไปในทิศทางที่ดีที่ช่วยในเรื่องของทรัพย์สินของคุณ ทีนี้ดาวเสาร์ให้คุณแล้วในภพการเงินนะคะ ให้คุณมากเลยนะคะ คุณต้องรีบไปแบบดูเลยว่าจะทำยังไงดีให้มันเข้าเค้ากับสิ่งที่บอกมานะคะ แล้วก็รีบไปทำนะคะ เสาร์จะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ ท่านก็จะมีอิทธิพลกับภพสหัชชะของคุณนี่แหละนะคะ ท่านย้าย สิบเก้า พฤษภาก็จริงนะคะ แต่คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเรียกว่าแสงของดาวนะคะ ว่าเราเริ่มนะคะที่จะเข้าไปแบบเกี่ยวกับภพสหัชชะมากขึ้น คือมีการแบบอาจจะติดต่อกับพี่น้องเพิ่มขึ้น ติดต่อกับเพื่อนเพิ่มขึ้น มีการไปแบบว่าเจรจาไปเข้าสังคม ไปแบบว่าสร้าง connection มีการเดินทางติดต่อเจอคนนั้นคนนี้คนนู้น เจอนายหน้าลง ad โฆษณาทำตัวเป็นเซลล์เป็นนายหน้า แบบเหมือนเราอะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย แบบอยากออกไปข้างนอกอะ อยากเจอผู้คนนะคะ อยากแบบว่าแสดงตัวเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ว่า สิบเก้า พฤษภาเนี่ย ดาวย้ายจริงนะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น ทีนี้ดาวเสาร์อะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ สิบเก้า พฤษภานะคะ แล้วก็มาเจอดาวศุกร์ทันทีเลยนะคะ ศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากแบบออกไปเจอคนนั้นคนนี้ มีตังค์แล้วไงนะคะ เหมือนแบบก่อนหน้านี้มีเงินก้อนใหญ่นะคะ บางทีก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เออ งั้นใช้เงินบ้าง หรือเดินทาง หรือไปเจอแบบพี่เจอน้องเจอเพื่อนเข้าสังคมไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่พอเราไปแล้วเนี่ย เรากลับกลายเป็นว่ารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นะ เพราะศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูนะ บางทีเดินทางไปทำงานนะคะ เจอแบบเพื่อนร่วมงาน เจอลูกค้านะคะ หรือเดินทางไปกันกับลูกน้อง หรือเดินทางไปกับบุตรบริวาร อะไรอย่างเงี้ย ไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้อะนะคะ ศุกร์กับเสาร์เราเลยมีความ เอ่อ เครียด แบบมีตังค์ใช่ไหม อยากใช้ แต่กลายเป็นว่าคนที่แบบเราใช้ตังค์ไปด้วยกันน่ะนะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้แฮปปี้กับการมีตัวตนของเราก็ได้นะ อืม แล้วดาวเสาร์เนี่ยก็จะส่งอิทธิพล เอ่อ ดาวอังคารส่งอิทธิพลถึงดาวเสาร์นะคะ เป็นเกณฑ์ดาวนะคะ เจ็ดสาม เนี่ย เจ็ดหก เป็นดาวคู่ศัตรูกัน คุณรู้สึกอึดอัดใจกับคนรอบข้างคุณละ การที่คุณเดินทางไปกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อึดอัดใจเสร็จ แล้วคุณก็รู้สึกว่าการเดินทางไปบางทีมันต้องไปนอนต่างถิ่นใช่ไหม ไปนอนค้างอ้างแรมโรงแรมนั้น เออ บ้านคนนั้น บ้านคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยมีความสุข มันไม่ค่อยเข้ากันกับเรา หรืออาจจะรำคาญก็ได้นะ อาจจะรำคาญคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะอังคารเขาจะแบบมีอา อารมณ์แบบว่ากระตือรือร้นนะคะ บาง บางทีคนรอบข้างเราเนี่ยก็แบบเป็นเด็กว้งเด็กแว้น หรือแรง หรือเสียงดัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกรำคาญนะคะ หรือสถานที่ที่เราไปอยู่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะยังไม่อยู่ในสภาพดี อ่ะ บางทีเดินทางอย่างเงี้ย ไปกับคนนั้นคนนี้นะคะ เออ รถก็แบบแอร์ก็ไม่ค่อยดี ยังไม่ได้ตรวจสะพงสภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความหวาดเสียวเล็กๆว่า เฮ้ย มัน <chuckles> มันจะไปถึงไหม มันจะไปรอดไหม เออ ทั้งบุคคล ทั้งสถานที่ ทั้งทรัพย์สินเนี่ย มันดูไม่ค่อยเอื้อกันกับการเดินทาง หรือการเข้าไปเจอคนนั้นคนนี้ของคุณนะ ในช่วงที่ดาวย้าย แล้วดาวอังคารเนี่ยสัมพันธ์กับกันกับดาวเสาร์เนี่ย ตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหายาวนะ เออ อังคารเนี่ยอาจจะต้องระวัง อังคารก็คือทรัพย์สินต้องระวังเดินทางต้องเช็คนะคะ ไปอยู่ที่ไหนต้องดู มีรอยแตกรอยแยกอะไรหรือเปล่านะคะ เดินทางกันกับคนในครอบครัวก็ต้องระวังว่า เออ อาจจะแบบว่าขัดใจกันนะคะ ไม่ถูกใจกัน ร้อนใส่กัน อ่ะ กับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนที่เรารักเหมือนคนในครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ มักจะขัดใจกันได้ง่าย แต่ข้อที่ดีก็มีเสาร์ก็โยกอาทิตย์พุธเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าโอเคศัตรูก็มีคนที่เราไม่ค่อยชอบ สถานที่ที่เราไปรู้สึกไม่ค่อยมีความสุข หรือรู้สึกแบบว่ามีความขัดแย้งกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ดีก็มีก็คือในภพปุตตะเนี่ยนะคะ บางคนก็ดีเหมือนกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีหลายประเภทใช่ไหม ประเภทที่พอสนิทกันมากก็เลยแบบอยากจะพูดอะไรก็พูดนะ อยากจะแรงก็แรง เออ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ไม่ค่อยได้สนิทกันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปบางคนก็ดีนะ พูดจาดีกันกับเรา ไปเที่ยวแล้วก็สนุกดี หรือไปเจอแบบลูกคงลูกค้ารายใหญ่ บางทีพอเดินทางไปเหนื่อยๆ เครียดๆกับ กับคนรอบข้าง เช่นเดินทางไปกับเพื่อนไปกับนาย แต่พอไปเจอลูกค้าแล้วก็คุยกันเป็นการเป็นงาน คือคุยธุรกิจอะไรก็แบบดู เอ่อ เข้าใจกัน พูดกันได้ง่ายนะคะ มีการตกลง มีการเซ็น มีการสื่อสารกันระหว่างภพปุตตะเนี่ยนะคะ ก็คือลูกค้านะคะ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเซ็นสัญญา การตกลง แต่ดาวมฤตยูเนี่ยไม่ค่อยดี อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ การเปลี่ยนแปลงนะ ความเสียหายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับบริวารของเราก็มีนะ เพราะฉะนั้นพอพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเจอทั้งดาวที่ดีและดาวที่เสีย ซึ่งเหมือนกับหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเจอแบบหลายเรื่องเหมือนกัน หลายดวงดาวนะคะ คนที่ดีกับเราก็มีนะ ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยในเรื่องของแบบ เอ่อ ธุรกิจการค้านะ การติดต่อ ใครที่เป็นพวกเราบางทีก็มีในอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวคู่ธาตุไฟ พวกเราก็มีลูกน้องที่รักเราก็มี อ่ะ ลูกน้องที่ทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจก็มีลูกค้าที่แบบ เออ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยให้แบบว่าเราแบบ เอ่อ ได้ทำมาหากินก็มีอ่านะคะ แต่ลูกค้าที่แบบว่าแรงๆเออก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องดูคุณน่ะจะไม่ถูกกับดาวอังคารนะในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาใช่ไหมอังคารก็คือคนที่แบบดูแรงๆอ่ะนะคะ ตัวเล็กดูแรงๆที่สนิทแบบ เหมือนกับคนในครอบครัวคืออยู่กันมานานนี้ก็ได้ คนกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องระวังนะ หรือแบบดาวศุกร์นะคะ ก็เป็นลูกค้านะคะ หรือบริวารของเราเนี่ยนะคะ ที่สวยๆหล่อๆหน่อยที่แบบว่าเอ่อพวกดูดวงดูดีอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาจะรู้สึกไม่ค่อยชอบเรานะคะว่าเราแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกที่ดีกับเราก็มีนี่ไงอาทิตย์พุธเนี่ยนะคะ คนที่แบบเป็นพวกกลุ่มผู้บริหารมีความเป็นผู้นำนะคะ ดาวพุธก็แบบคนที่พูดจาดีๆนะ คุยอะไรกันแบบใช้หลักเหตุผลนะ เป็นเชิงธุรกิจอันนี้โอเคนะคะ แต่ดาวมฤตยูนี่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เพราะว่าศูนย์กับสามเนี่ยเล็งมาถึงเรา พวกคนป่วย คนเจ็บ คนแก่ ผู้ทรงอิทธิพลแบบอยู่ อย่างถ้าเป็นลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่ คนเขารู้จักทั่วอุตสาหกรรมอะไรเงี้ย ยักษ์ใหญ่บิ๊กบึ้มอะไรเงี้ย เออ กลุ่มนี้เวลาเข้าหาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ รวมถึงสุขภาพนะคะของบริวารของเรา เพราะมันมีดาวคู่ศัตรูส่งอิทธิพลถึงกันเยอะนะ อย่างตัวเราเนี่ย เจ็ดกับสามเนี่ยก็เป็นดาวคู่ศัตรู เจ็ดสามศูนย์ ก็มีอิทธิพลถึงกันนะ บางทีเราเดินทางไปไหนร่วมกัน ระหว่างญาติพี่น้องผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เดินทางท่องเที่ยวไปหนงไปไหนเนี่ย เช็คสภาพรถให้ดี เช็คที่อยู่อาศัยให้ดีนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ เช็คให้ดี เพราะมันมีดาวคู่ศัตรูลอยถึงกันเยอะอยู่นะ พอในช่วงสิงหากันยาตุลานะคะ ก็จะมีกลุ่มดาวแบบเนี้ยนะคะ ลอยโคจรสัมพันธ์กันกับดาวเสาร์ คือ ดาวเสาร์อ่ะจะมีการถอยหลังนะ มาอยู่ในภพการเงิน ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ในภพศาสตร์ชะใช่ไหมคะ เหมือนตัวเราต้องเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนสังคมคนรอบข้าง แต่พอสิงหากันยาตุลากลายเป็นว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอีกละนะคะ ก่อนที่เรื่องเงินจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอ่ะ มันจะมีดาวแบบนี้ก็คือหนึ่งสี่รออยู่ในจุดมรณะ เลขแปดรออยู่ในจุดการเงิน คือมันเหมือนมันมีปัญหาเรื่องการเงินเริ่มเข้ามานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนคุณได้เงินก้อนใหญ่ใช่ไหม แล้วคุณก็เอาไปเดินทางเที่ยว เอาไป ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนว่าการเงินเริ่มมีปัญหา มันมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามานะคะ เงินมันเริ่มแบบมีขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่า แปดหนึ่งแปดสี่ เป็นดาวคู่ศัตรูของเจ้าเรือนการการเงินนะคะ แล้วราหูอยู่ในภพการเงินเป็นราหูค้นทรัพย์อยู่แล้ว แปลว่ามันมีรายจ่ายมากอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมนะคะ แล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุให้แบบพอจ่ายก็จ่ายแบบปี๊ด อ่ะ พอไม่จ่ายก็ลง มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในเรื่องของรายรับของเรานะคะ ก็เลยทำให้คุณเหมือนแบบถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมาดูในภพการเงินเนี่ยว่า เฮ้ย เงินเราเป็นยังไงช่วงนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เงินมีปัญหาหรือเปล่า อะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดาวเสาร์ถอยหลังกลับมา มันเป็นอาการคู่มิตรที่ ไม่ได้เดินมาเจอกันซึ่งซึ่งหน้านะคะ ก็เลยแบบเหมือนแบบปฏิเสธการให้คุณน่ะ เพราะฉะนั้น เลยมองว่าสิงหากันยาตุลาคุณอาจจะมีเกณฑ์แบบ รายจ่ายเยอะนะ คิดว่าเยอะมากด้วยนะคะ เพราะ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ อ่ะ มันอยู่ มันอยู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เนี่ยเป็นดาวคู่ที่ดีมันอยู่ แต่มันอยู่ในภพที่เสื่อม ใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเวลาเราจะไปยงไปยืมใครอ่ะ มันก็อาจจะแบบยืมได้แป๊บเดียวนะคะ หรือบางทีจะแบบไปขอแบงค์เพิ่ม ไปขอผู้ใหญ่เพิ่ม ไปคุยอะไรกันกับใครอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะให้แค่แป๊บเดียว มันไม่ใช่เป็นแบบ ให้แบบให้คุณเยอะ เพราะมันอยู่ในภพเสียนะคะ แล้วเราใช้เงินเยอะอีกเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้คุณต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะว่ามันเหมือนมันจะ ถ้ามันเสียมันจะเสียก้อนใหญ่เลยนะ ในช่วงสิงหากันยาตุลานะคะ แล้วพอดาวเสาร์ถอยมาใช่ไหมคะ มันมีมุมตรีโกณเกิดขึ้นนะคะ มุมตรีโกณนี้นะ สัมพันธ์กับภพ กัมมะกดุมภะอริ การงานการเงินอุปสรรค การงานการเงินหนี้สิน การงานการเงินมีปัญหา เนี่ย เออ มันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ย เรื่องเงินมันเข้าไปพัวพันกับเรื่องงานด้วยนะคะ บางทีงานของคุณเนี่ย มันก็อาจจะแบบกำลัง อ่ะ อาจจะเป็นงานที่เป็นจ็อบจ็อบ เป็นโปรเจกต์ เป็นครั้งคราว เพราะดาวอังคารในภพการงานเนี่ย มันเป็นเหมือนธาตุลมอะค่ะ มันมาแบบ มาเป็นลมแล้วมันก็ไปนะคะ แล้วอังคารเป็นปะก็คือน้อยอะนะคะ บางที เอ่อ เรา เราทำยังไงดี เราอาจจะแบบไปออกบูธอะไรเงี้ย สมมติเราเดินสายออกบูธอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีงานเทศกาลเลย หรือตลาดปิด หรือแบบตลาดน้ำท่วม หรือมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้แบบ การทำงานของเรามันต้องแบบวิ่งอะ วิ่งอังคารลุยใช่ไหม วิ่งและลุยแต่ประมันก็แบบได้น้อยอะ ได้ไม่ ไม่พอกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพการเงิน คือรายจ่ายที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งรายจ่ายนั้นก็อาจจะมาจากตัวคุณเองก็ได้นะคะ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหา เช่น คุณอาจจะต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับภพมรณะก็ได้นะคะ เช่น อาจ คุณอาจจะต้องมีเหตุต้องใช้เงินในการซื้อประกัน ให้กับผู้ใหญ่ ซื้อประกันให้กันกับตัวเอง หรือแบงก์เขาอาจจะแบบไม่ปล่อยกู้ให้คุณแล้ว หรือผู้ใหญ่เนี่ย เจ้านงเจ้านายเนี่ยนะคะ เกิดปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่าย จ่ายเงินไม่ตรง จ่ายเงินช้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถแบบเหมือน foreseen ได้อะ แล้วงานของเรามันก็เป็นแบบดาวอังคารธาตุลมเป็นประ คือมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ มันได้น้อยนะคะ ถึงเราจะขยันแค่ไหนเนี่ย ก็อาจจะได้กำไรน้อยไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย กับรายจ่ายที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ เสาร์ก็ไปเจอดาวพฤหัสดาวเกตนะคะ ซึ่งตัวคุณอ่ะก็ไปเจอคู่ศัตรูนะ แต่ก็เลยแบบทำให้เราต้องปรับตัว บางทีคุณอาจจะต้องเรียนรู้นะคะ พฤหัสคือความรู้นะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้จาก เอ่อ เอ่อ โลกออนไลน์นะ เรียนรู้จาก เอ่อ กลุ่มสังคม เรียนรู้จาก connection อะไรบางอย่างเพื่อปรับตัวปรับแผนนะคะ ให้มันอยู่ในทิศทางที่ดีว่า เอ้ย เราจะทำยังไงดีเพื่อทำให้งานของเราเนี่ยนะคะ มันได้เงินมากขึ้น หรือจะทำยังไงให้เราแบบลดค่าใช้จ่ายตรงไหนได้บ้างนะคะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยก็จะลอยอยู่ในภพการเงินเนี่ยประมาณ ห้า เดือนเนี่ยนะคะ โดยที่เดือนที่เป็นช่วงเวลาที่มองว่าไม่ค่อยเด่นนะเรื่องการเงินก็คือช่วงดาวเดินถอยหลังก็คือ ยี่สิบสาม สิงหาถึง สิบห้า พฤศจิกายน เท่ากับ เอ่อ กันยาตุลาพฤศจิกาตีไปประมาณ สาม เดือน สาม เดือนเนี้ยนะคะ ต้องระวังเรื่องการเสียเงินก้อนใหญ่ แต่พอ สิบหก พฤศจิกายนนะ ดาวจะเดินหน้าละ ถ้ากรณีดาวเดินหน้าดาวจะให้คุณค่ะ แต่ถ้าเกิดดาวถอยหลังเนี่ยนะคะ มัน มันเกณฑ์ลำบากเหมือน เหมือนรถบรรทุกเบรกแตกอะ เออ คุณจะไม่รู้เลย <laughs> จะส่ายไปตรงไหนอะ มันจะทับเราไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันกะไม่ได้ว่าตกลงจะส่ายไปตรงไหนนะคะ เราจะได้เตรียมการถูกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่า เฮ้ย มันจะไปตรงนั้น เราก็จะได้ไม่ไปตรงนั้นไง แต่มัน แต่เราไม่รู้อะ มันเป็นการเดินโคจรถอยหลังกลับมานะคะ ทีนี้พอในช่วงที่ดาวเสาร์อะเดินหน้า ก็คือ สิบหก พฤศจิกาใช่ไหม อ่า เป็นต้นไปเนี่ย ดาวเสาร์ก็จะอยู่ถึง เอ่อ อยู่ที่ภพการเงินถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้น สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า มีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่อีกละ เออ เพราะ เจ็ดแปด ดาวคู่มิตรใหญ่ เคยมาอยู่เป็นคู่มิตรใหญ่ตอนเดือนพฤษภาจำได้ไหมก่อนดาวย้ายอะนะคะ ช่วงนั้นคุณลองดูตอนนั้นคุณได้เงินอะไรอะนะคะ มันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่แบบนี้แหละ แต่ทีนี้ตอนที่เดือนพฤษภามันจะมีดาวที่โคจรสัมพันธ์กันกับดาวเสาร์ไปในทิศทางที่ดีมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ แต่อาจจะน้อยกว่าเดือนพฤษภา ซึ่งพอดาวเสาร์ลอยอยู่ในภพการเงินเนี่ยนะคะ ก็จะส่งอิทธิพลถึงดาวเกตเป็นเกณฑ์โยกหน้า แสดงว่า เอ้ย เรามีโอกาสได้เงินนะจากเนี่ยดาวเกตเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในภพพันธุนะคะ การใช้บ้านของเราใช้ทรัพย์สินของเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศหรือเรื่องของออนไลน์ อย่างบางคนอาจจะมีไม่รู้สิมีบ้านที่ต่างประเทศไหมนะคะ อาจจะทำเงินได้มีคนมาเช่าหรือเปล่า หรือเราทำแบบอะไรแบบเกี่ยวกับออนไลน์อะนะคะ ในบ้านเราในทรัพย์สินเรานะคะ เช่น เอ่อ ไลฟ์ขายของในบ้าน อ่า เอาบ้านเราเป็นโกดัง import export อะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ยมีส่วนสัมพันธ์กับการได้เงินของคุณนะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ย แล้วดาวเสาร์ก็ส่งอิทธิพลมาถึงภพลาภะด้วยนะคะ แปลว่า เฮ้ย เรามีโอกาสนะ เรื่องของการเงิน เรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของคนครอบครัวที่อาจจะช่วยเราได้ประสบความสำเร็จ แต่บังเอิญว่าดาวที่ลอยอยู่ในภพลาภะ ส่วนมากเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ไง เลยอาจจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะคะ มีรายจ่ายออกไป เพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะ จ่ายเพราะอะไร เจ็ดกับสามเนี่ยนะคะ อังคารเนี่ยก็มาจากภพพันธุ จ่ายเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวนะคะ เลยเหมือนกับสมมติคุณ คุณ เอ่อ ให้ ให้คนอื่นเช่าบ้าน เอางี้แล้วกัน คุณให้คนอื่นเช่าบ้าน แต่ค่าเช่ามันอาจจะได้น้อยกว่า กว่าที่คุณตั้งใจ เพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรู แต่บ้านน่ะ ทรัพย์สินน่ะ ให้ ให้คุณกับคุณจริง แต่มันดันไปสัมพันธ์กับดาวในภพการเงินที่มัน เอ่อ เป็น เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เจ็ดกับสามเนี่ยนะคะ ค่าเช่าบ้านได้น้อยละนะคะ ค่าเช่ารถ อ่า ได้น้อย ค่าเช่าคอนโดได้น้อยนะคะ หรือคุณจะเอาบ้านคุณเนี่ย อ่ะ ไปไลฟ์ขายของ คุณก็อาจจะต้องแบบทำอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ย คือเหมือนต้องเสียเงินอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่ให้บ้านของคุณเนี่ยเป็นความสำเร็จของคุณ เลยต้องเสียเงินซ่อมตกแต่งนะคะ ซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยกลายเป็นว่าเออเสียเงินนะคะ เจ็ดก็จะมาเจอหนึ่งต่อ มรณะเป็นลาภะ เออ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับออนไลน์กับต่างประเทศอีกนะ แสดงว่าช่วง เอ่อ กลางพฤศจิกาถึงธันวาเนี่ยนะคะ ช่วงเนี้ยนะคะ ดาวจะอยู่แบบนี้นะคะ เป็นช่วงเด่นนะ ถ้าเกิดคุณทำอะไรที่เกี่ยว เกี่ยวกับออนไลน์กับต่างประเทศ หรือการแบบว่าอยู่ อยู่บ้านที่ไม่ใช่อยู่ที่เดิมอะ เช่น ฉันไปอยู่บ้านต่างจังหวัด อย่างเงี้ย เลย แล้วเอาบ้านต่างจังหวัดมาทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เกิดเงินขึ้นมา เจ็ดกับหนึ่งนี่โอเคนะ เป็นดาวคู่ธาตุไฟ ทำให้เกิดการได้คุณ แต่ว่าคุณจะต้องแบบเหมือนต้องไปไกลจากจุดเดิม ไปอยู่ที่ใหม่นะคะ อ่า ออนไลน์ต่างประเทศ หรือปรับปรุงทรัพย์สินของคุณน่ะ ให้มันดีขึ้นนะคะ พอปรับปรุงแล้ว เพราะมรณะคือการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถมาทำเงินได้นะคะ เช่นบางคนแบบ เออ อยากจะขายของ เอ่อ อ่ะ สมมุติทำร้านในบ้านเนี่ย มันก็ต้องมีแบบซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์ ข้าวของเครื่องใช้ อะไรเงี้ย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเคาน์ตงเคาน์เตอร์ ครัวไหม อะไรเงี้ย เพื่อเอามาทำเงินนะคะ เจ็ดก็จะมาเจอหก เออ อันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะ แต่ดาวศุกร์มาจากภพที่ดี มันเหมือนงานดีมากนะคะ งานเข้ามารัวๆนะคะ ลูกค้าเข้ามารัวๆนะคะ ก็อาจจะต้องมีการรับลูกน้องเข้ามาอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอรับลูกน้องจ่ายตังค่ะ เครียดละ เอาเงินไหนจ่ายดี ช่วงนี้ใช้เงินเยอะ เออ อะไรอย่างเงี้ย งานเข้ามารัวๆเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าอาจจะแบบว่า เดี๋ยวต้องผ่าน เอ่อ สิบห้า วันก่อน ยี่สิบ วันก่อนค่อยจ่าย เออ มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย มันมีเกณฑ์แบบว่าจะ จะได้เงินได้งานนะ ได้ความสำเร็จนะ แต่ทุกข์หรือเครียดเรื่องของการเงิน เพราะยังไม่จ่ายตอนนี้นะ หรือเราต้องแบบขยายกำลังการผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ต้อง ต้องมีเหตุให้เราใช้เงินนะคะ แต่เราได้เงินไหม เจ็ดเจอแปด คุณมีโอกาสที่จะจับเงินก้อนใหญ่ แต่โอกาสเสียเงินไปก็มีเนี่ยแหละนะ เจ็ดสาม เจ็ดหก นี่แหละ มีเข้ามาทำให้เราเสียเงินด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปดวงคร่าวๆในปีหกแปดนะ คือดาวเสาร์อ่ะเขาจะอยู่ที่ภพสหัชชะเนี่ยไปจนถึงเมษาเจ็ดหนึ่ง แต่มาอยู่ในภพการเงินเนี่ยแค่ชั่วคราวประมาณห้าเดือนใช่ไหม พอสิบสี่กุมภาพันธ์เขาขึ้นมาอยู่ในภพสหัชชะใหม่ เลยกลายเป็นว่านะคะ คุณก็เปลี่ยนเรื่องละ ไม่มาโฟกัสเรื่องเงินอะไรละนะ เพราะมันเหมือนว่าคุณแก้ปัญหาได้แล้วไง คุณเริ่มได้เงินถูกไหม เจ็ดแปด ได้เงินก้อนใหญ่อีกละ เคลียร์ได้ละ แก้ได้ละ คุณก็ไปในภพสหัชชะอีก เดินทาง เจอคนนั้น เจอคนนี้ ไปเป็นเซลล์ ติดต่อตรงนั้นตรงนี้ ก็จะกลายเป็นว่าภพสหัชชะจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณอีกครั้ง สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า แล้วก็จะมีอิทธิพลไปอีก ถึงเมษาเจ็ดหนึ่ง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ